เมื่อกี้มันเป็นเพราะอะไร
อ่า ไม่รู้เครื่องมันรวน
กดกดตัวไหน
กดแล้วกดแล้วกดแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยตัดเอง
กดแล้วเออ
อ่าทีนี้ก็คือวิธีการทำรองเท้าด้วยมือครับ handmade นะครับ ทำกันแบบนี้ นะครับเราค่อยๆจับแบบนี้นะครับ ลงกันแบบนี้ช้าๆครับผม ครับ ใครสนใจอยาก ฝึกสอนมาได้นะครับเดี๋ยวรับสอนให้ครับผม อ่าเดี๋ยวคุณเอมเขาจัดการให้ครับทีนี้อยู่หมู่บ้าน DK ซอยสิบครับ นี่นะครับวิธีการทำรองเท้าด้วยมือ ยุคสมัยนี้หาคนทำยากครับผม
ไม่มีใครทำด้วยนะ
อ่าเพราะไม่มีใครทำนะครับมีแต่จะตายไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆครับผม นี่นะครับนี่ก็คือเราติดกาวล็อกตะปูไว้เพื่อที่จะให้มันอยู่ทรงนะครับ อ่าเสร็จแล้วก็มาต่อ นี่ครับ พอสำเร็จออกมาก็จะเป็นแบบนี้ครับผม ครับอยู่ข้างล่างนี้ ถูแล้วประกอบอย่างนี้ครับอ่าสวยไหม
อืม
อืม นี่ครับมันก็จะมีแบบต่าง
ยังไม่ได้มั้งยังไม่ได้ยังไม่ได้เช็ดกาว
ๆครับผมอ่านี่นะครับพอเสร็จแล้วเราก็มาต่อแบบนี้ ลงแบบนี้ นี่ครับผมนี่คือวิธีติดกาว เราเรียกว่ามังกาวส้นครับผม อ่าแล้วก็ทุบลง นี่นะฮะ ฟังชัดไหมครับเสียงค้อนอ่านี่คือชีวิตของรองเท้าเลยครับผม ขาดเสียงค้อนเมื่อไรช่างรองเท้าอดตายทันทีครับ อ่าโอเคครับวันนี้ก็พอสมควรแค่นี้นะครับครับผม อ่านี่ครับนี่คือมือกล้องครับผมนี่คือมือกล้องอ่าบอกชื่อจริงเลยครับชื่อจริงนามสกุลจริงเดี๋ยว อ่าคนค้นคนเขาจะได้มาเอา มาเอาไปออกรายการครับ
โอ้ไม่เอาไม่เอา
อ่า อ่านี่คือทากาวเตรียมหนังหน้าครับเตรียมงานนะครับผมนี่ โอ้มีลายสักเต็มตัวเลยครับผมเห็นไหม อ๋อ
มันต้องมันต้องมันต้อง
นี่ครับ อ่านี่ครับ
ไม่ได้ใส่เสื้อด้วย
โอเคครับผมสวัสดีครับ